Wrap ดำด้านมานะครับผมมูลค่ากว่าแสนกว่าบาทเลยเพราะจะเป็น wrap แบบ self-healing ด้วย ผมบอกเลยว่าส่วนตัวนะชอบจริงๆ สวัสดีครับพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับรถเปิดเมงอีกหนึ่งคันนะครับ นั่นก็คือเจ้า BMW Z4 นะครับผมซึ่งตัว z4 คันนี้นะครับจะเป็นตัวท็อปสุดด้วยนะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับเขาจะเป็นตัว M สี่สิบ ไอ เลยหรือตัวแรงที่สุดที่ตระกูล z4 ในประเทศไทยขายนะครับผมซึ่ง z4 คันนี้ที่ได้มาเนี่ยมีความพิเศษอีกด้วย เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยจะเป็น สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะมีการอัปเกรดเล็ก ๆ น้อย ๆ เข้ามานะครับ อย่างเช่นเรื่องดีไซน์ก่อนเลย เรื่องดีไซน์นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวปี สิบแปด สิบเก้า เนี่ย M สี่สิบ ไอ เขาจะได้ดีไซน์นะครับผมตัวกระจังหน้ากระจกมองข้างจะเป็นสี copper แต่คัน ที่เป็นปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ เป็นสีดำเงาหมดเลยนะครับ อันนี้คือจะเป็นการบ่งบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัวอัปเกรดมานะครับจากตัวที่เข้ามาแรก ๆ เลยสำหรับ z4 ตระกูลโฉมปัจจุบันตัวนี้นะครับผมอ่ะเรื่องดีไซน์นะครับผมอย่างอื่นก็จะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบใหม่นะครับ เป็น BMW LED นะครับ ซึ่ง LED ของเขาเนี่ยจะเป็นดีไซน์แบบใหม่ ดีไซน์ สอง ชั้น พร้อมกับตัว automatic นะครับ High Beam Assist มาให้ด้วยนะครับ สามารถเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติให้อีกต่างหากด้วย ส่วนเรื่องดีไซน์ของเขานะครับ แน่นอนเป็นเอกลักษณ์ของ z4 เลยก็ได้ ก็คือเป็นตัวเป็นตัวรถที่ข้างหน้าค่อนข้างยาวนะครับผมแล้วก็มีความเตี้ยมากเลยนะ ดูจากเข่าผมก็ได้ รถเนี่ยตอนนี้อยู่แค่เข่าผมเอง ข้างล่างนะครับดีไซน์ของเขาก็จะเป็นตัว M Sport Package นะครับก็จะได้ชุดแต่ง M Sport มาเลย ดูดุดันแน่นอนนะครับคันนี้นะครับจะได้เครื่องยนต์ขนาด สามพัน นะครับ หก สูบ สามร้อยแปดสิบ ม้านะครับผมคันนี้ได้ สามร้อยแปดสิบ ม้า เพราะว่าตัวที่แล้วนะครับเป็นปีประมาณ สิบแปด สิบเก้า เนี่ยเขาจะได้เครื่องยนต์เป็นรหัสเดียวกันนะ แต่แรงม้าที่มาจากโรงงานนะครับจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ แต่ตัวนี้ปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาเนี่ยจะได้ สามร้อยแปดสิบ ม้านะครับ ตัวเกียร์จะเป็นตัวเกียร์เดิมอยู่เป็น Steptronic แปด Speed นะครับ ซึ่งที่ที่ไม่มีการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าเจ้าเกียร์ตัวนี้นะครับแปด speed เนี่ยบอกเลยว่าขับสนุกดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นเกียร์ที่ค่อนข้างทนแล้วใช้งานดีมากๆ ส่วนตัวช่วงล่างนะครับจะเป็นตัว BMW M Adaptive ให้ด้วยนะครับ ซึ่งช่วงล่างของตัว z4 M สี่สิบ ไอ เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็น เป็นช่วงล่างที่ ให้ผมบอกให้ผมมองนะ จะบอกว่าเข้าข้างก็ว่าได้นะ ผมไปลองทั้ง Cayman นะครับเคยลอง Cayman เคยลอง Audi นะครับผมแล้วก็เคยลองทั้ง เอส แอล ซี แล้ว ผมว่าเป็นช่วงล่างที่ผมรู้สึกว่า ขับแล้วปลอดภัยที่สุด คือเวลาเราเข้าโค้งอะไรพวกนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ยแบบช่วงล่างนี่หนึบมากๆนะครับ เฉพาะแค่ตัว M สี่สิบ ไอ นะ สามสิบ ไอ ผมว่ายังรู้สึกย้วยๆอยู่ แต่ M สี่สิบ ไอ นี่ผมบอกเลยว่าขับไปเถอะครับ สามร้อยแปดสิบ ม้าของเขาเอาอยู่แน่นอนกับช่วงล่างตัวนี้ ทั้งนุ่มทั้งหนึบนะครับอ่ะแม็กตัวนี้เนี่ยจะเป็นขอบขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับผมแล้วก็เป็นลาย ห้า ก้านคู่นะครับ เป็นแม็ก M Sport ขึ้นมาเลยนะครับ ดูสวยงามมากแล้วล้อ สิบเก้า ผมบอกเลย ไม่ต้องเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ เลยครับ ยี่สิบเก้า เนี่ยขับมันสุดๆแล้วถ้าเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ ผมรู้สึกว่า มันจะใหญ่ไปนะครับ สิบเก้า นี้กำลังดีเลย ส่วนตัวเบรกข้างในนะครับผมจะเป็นเบรกพร้อมกับคาลิปเปอร์ M เสียดายว่าเบรกเนี่ยเขาน่าจะทำเป็นแบบรูระบายอากาศเป็นเจาะรูอ่ะมันจะทำให้ตัวรถเนี่ยดูเท่มากขึ้น ดูเพราะตอนนี้ถ้าเกิดมันไม่ได้เจาะรูเนี่ยมันรู้สึกตันๆไปนิดนึงนะครับผมข้างๆนะครับมีแบช M ให้เลยนะครับให้รู้ว่ารถคันนี้เป็นตัว M Sport แน่นอน พร้อมกับรูดักลมตรงนี้ ซึ่งรูดักลมตรงนี้นะครับใช้งานได้จริงนะครับผมเวลารถเราหมุนนะครับล้อเราหมุนก็จะมีรูดักลมคอยเป่าล้อจะเอคอยเป่าลมจากล้อตรงนี้ผ่านไปตรงนี้ แล้วมุ่งไปข้างหน้านะครับ เรื่อง aerodynamic ของรถคันนี้เนี่ยก็เลยทำมาดี ส่วนข้างๆนะครับผมโอ้โห เป็นรถที่เธอยิ่งเปิดประทุนนะโอ้โหเป็นไง เท่มากๆนะครับผมเพราะสไตล์ z สี่ อยู่แล้วนะครับ ข้างหน้าจะยาวข้างหลังจะค่อนข้างมีมิติสั้นขึ้นมานะครับผมทำให้บ่งบอกว่าเนี่ย z สี่ แน่นอน ต่อมานะครับมาดูข้างหลังของเรานะครับ เจ้า bmw z สี่ คันนี้นะครับก็จะได้บั้นท้ายใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ไฟที่ค่อนข้างดูคมมากขึ้นนะครับ ดูเรียวๆมากขึ้น แล้วก็สีสันเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมากขึ้นด้วย เพราะว่าเทคโนโลยีข้างในของเขาก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี มาแบบเต็มๆเลย ส่วนบั้นท้ายของเขานะครับยังจะใช้บั้นท้ายที่ออกแนวอุ้มๆอยู่ใหญ่ ๆ อยู่นะครับ ดูเซ็กซี่ดีนะสำหรับตัวผมเองว่ามองแล้วมันแบบมันเท่ดีอะครับผมเหมือนผู้ชายมีกล้ามอะเออ มันเป็นรถที่ผมบอกเลยว่าส่วนตัวนะชอบจริงๆ ข้างล่างนี้นะครับผมก็จะมี diffuser เล็ก ๆ มาให้มีปลายท่อคู่มาให้นะครับผมแล้วยังถ้าเกิดคุณเห็นว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นสีดำด้านนะครับคันนี้เนี่ยปกติแล้วจะเป็นสีดำเงา wrap ดำด้านมานะครับผมมูลค่ากว่าแสนกว่าบาทเลย เพราะว่าตัว wrap ตัวนี้นะครับจะเป็น wrap แบบพิเศษด้วย จะเป็น wrap แบบ self-healing ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดใคร wrap ใครที่ทำ wrap มานะครับผมจะรู้เลยว่าชอบมีรอยขนแมว แล้วขนแมวเวลาอยู่ในสีดำด้านอย่างเงี้ยมันจะดูเก่าง่าย แต่ตัวนี้มี self-healing ด้วยนะครับผมก็จะไม่ค่อยเจอขนแมวอะไรเยอะนะครับมูลค่าแสนกว่าบาทอันนี้ลูกค้าไปใช้ต่อได้เลยนะครับ สวยงามมากๆอ่ะเปิดฝาท้ายขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นที่เก็บของอะไรแบบนี้เราหมดแล้วนะครับ ส่วนตัว ฝาท้ายนะครับ ถ้าเป็นรถเปิดประทุนเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมีที่กั้น partition นะครับระหว่างตัวหลังคากับตัวฝาท้ายรถเอาไว้เก็บของเอาไว้แยกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตัวนี้ไม่ต้องเลยครับ เพราะว่าเขาทำที่แยกไว้ต่างหากอยู่แล้ว อันนี้เวลาเราจะเปิดหรือจะปิดนะ เราก็ใส่ตัวสินค้าของเรานะครับ ไว้ข้างหลังนี้ได้แบบเต็มๆเลย ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแน่นอนสำหรับ z สี่ คันนี้ ต่อมานะครับข้างในเริ่มจากเบาะเลยนะครับโอ้สีเบาะนี้สีสันสดใสมากจะเป็นสีแดงนะครับแต่เป็นแดงแบบออกส้มๆด้วยนะครับเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีก belt ของเขานะครับเป็น belt M Sport นะครับมีลาย Bimmer อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับจะเป็นแดงน้ำเงินฟ้านะครับผมเพิ่มความเท่ให้กับตัว belt อีกด้วยนะครับผมส่วนหน้าจออะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบตัวใหม่นะครับผมซึ่งหน้าจอตัวใหม่ตัวนี้นะครับยังรองรับระบบเก่าที่ผมบอกว่ามันทำมา perfect แล้วนะครับตัวหน้าจอตัวใหม่เนี่ยทำไอคอนให้มันดูสวยงามมากขึ้นการใช้งานก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับเพิ่มเติมคือจะเป็นระบบแบบ touch screen ให้ด้วยนะครับสามารถใช้มือแตะ touch ได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ถนัด touch ก็จะเป็นแบบลูกหมุนเหมือนตัวก่อนเลยนะครับใช้งานง่ายแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบ Dual Climate Control เลยนะครับผมซ้ายฝา ปรับแบบอิสระได้เลยนะครับ พอร์ตก็จะเป็น ยู เอส บี แล้วก็มี Wireless Charging มาให้อีกด้วย ตัวเบาะเองเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะแบบไฟฟ้าเต็มตัวด้วยนะครับผม อันนี้ก็จัดเรื่องออปชันมาให้แน่นเลย เครื่องเสียงนะครับผมต้องบอกอีกว่าเป็นเครื่องเสียงแบบ Harman Kardon ด้วยนะครับผมใน เอ็ม สี่สิบ ไอ คันนี้ให้เครื่องเสียง Harman Kardon มาเลยบอกเลยว่าสุนทรีแน่นอนมาที่เรือนไมล์ของเรานะครับ เรือนไมล์ของเราก็จะเป็นเรือนไมล์แบบ Fully Digital หมดแล้วนะครับผมสีสันสวยงามแน่นอน พวงมาลัยเป็นแบบ M Sport นะครับผมมีโลโก้ M อยู่ข้างล่าง และรถคันนี้นะครับผมมี Multi Function เนี่ยถ้าคุณเห็นฝั่งซ้ายมือนะครับ คุณจะเห็นเลยว่ารถคันนี้มี Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยอ่าเป็นไงล่ะ ปกติเราจะเห็นในรถสปอร์ตเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับ คันนี้ยัด Adaptive มาให้อีกด้วยนะครับ ถือว่าดีเลย มี Adaptive แล้ว โหมดการขับขี่เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Eco นะครับ Comfort Sport เลือกได้เลย แล้วช่วงล่างยังปรับเป็นตัว Adaptive อีกได้ด้วยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยจบเลยสำหรับข้างในนี้ครบครันแน่นอน และจบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้า เอ็ม สี่สิบ ไอ คันนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบเจ้า z four m สี่สิบ ไอ คันนี้นะครับก็สามารถทักเข้ามาเลยนะครับ ตามช่องทางที่เราแปะไว้เลยนะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาขายอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เลขไมล์เนี่ยยังไม่ถึงหมื่นเลยนะครับ ขับน้อยมากๆ ใครอยากเป็นเจ้าของทักมากันได้เลยนะครับ และแน่นอนนะครับ ใครที่อยากจะขายรถนะครับผมง่ายๆ ติดต่อมาทางช่องทางเราได้เลย ส่งรูปส่งสำเนามาให้ เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ติดต่อกลับไปหาคุณนะครับผมทุกอย่างเป็น one stop service เลย คุณไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ให้เราเป็นคนดูแลเลยทั้งซื้อทั้งขายรถ ให้เต็นท์คุณหญิงดูแลไปนะครับ ก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกัน แล้วใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ